สวัสดีครับ เชฟไก่ดูดนิ้วครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีการทำโลสังขยาใบเตยแบบง่ายๆครับเพื่อนๆ วัตถุดิบของเราก็มีปังปอนครับ สังขยาใบเตยครับ เทปกาวครับผม มีดปาด มีดสไลด์ครับ และก็กล่องสำหรับใส่โลของเราครับผม กล่องแพ็คหนึ่งนะครับ หนึ่งร้อยสี่บาทครับ มีอยู่ห้าสิบกล่องครับ เผื่อเพื่อนๆไปหาซื้อตามร้านเบเกอรี่ทั่วไปนะครับ ร้านขายอุปกรณ์เบเกอรี่ครับ นะครับ เรามาลงมือทำกันเลยครับเพื่อนๆ อย่างแรก เราก็เอาปังปอนออกมาครับ ผมจะทำให้เพื่อนๆดู เพียงสามกล่องนะครับเพื่อนๆ กล่องหนึ่งจะใช้ ปังเออปอนแผ่นสี่แผ่นครับผม ใช้เป็นคู่ครับ เราจะนำไปทำเราจะไปขายกล่องละยี่สิบบาทนะครับเพื่อนๆ โลสูตรนี้ขายโคตรดีเลยครับ ขายตามตลาดนัดขายตามร้านชำได้เลยครับเพื่อนๆ ขายดีมากครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันเลยครับเพื่อนๆนะครับ เอาเอาปังปอนของเราออกจากถุงมานะครับ ออกมาแล้วก็เราก็ ทำการ ปาดขอบนี้ออกให้หมดเลยนะครับเพื่อนๆ ออกให้ให้ให้ ให้ปังปอนเราเป็นสีเออขอบข้างๆนี้ปาดออกไปเลยครับ เราทำการปาด ปังปอนของเราเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ เราก็มาลงมือใส่ไส้กันเลยครับ เราทำแบบนี้นะครับ เอา ปังปอนของเราออกมาสองแผ่นนะครับเพื่อนๆ เพื่อเราจะมาทำเป็นโลครับผม เราก็เริ่มจากบีบ สังขยาใบเตยของเราลงไปเลยนะครับ ไม่ควรบีบให้มันเยอะนะครับ เพราะว่าเราจะม้วนครับ เราก็ทำการม้วนเลยครับเพื่อนๆ ม้วนนี้เลยครับ ค่อยๆม้วนนะครับ ทำไปขายขายโคตรดีเลยครับเพื่อนๆสูตรนี้ เราก็ทำการปาดเลยครับตัดตัดตรงกลางนะครับเพื่อนๆปาดนี่ตรงกลางนะครับ แรกเราถูถูไปก่อนนะครับแล้วพอถึงพอถึงไส้แยมก็ทำการกดมีด กดมีดแล้วก็ถูเล็กน้อยครับมันจะปาดยากนิดนึงนะครับเพื่อนๆกดมีดให้ลงเลยครับแล้วก็ดึงปึ๊ดออกมาเลยครับเพื่อนๆนี่ครับ โลของเราครับเดี๋ยวผมจะ ทำให้ดูกล่องหนึ่งก่อนนะครับเพื่อนๆมีดนี้เราเราใช้ปังที่เราตัดออกมามา ทำการเซตมีดนะครับมันจะออกดีมากครับ เดี๋ยวเราเอาตั้งไว้ก่อน เดี๋ยวเราก็มาตั้งอีก ชิ้นหนึ่งครับ ครับเพื่อนๆ เราก็ทำเหมือนเดิมเลยครับ ม้วนครับผม ม้วนม้วนม้วนนี่เป็น โลเลยครับ ครับเพื่อนๆแล้วเราก็ทำการ มาปาดเลยครับปาดตรงกลางครับเพื่อนๆ มันจะยากตรงตรงที่เรามาปาดตรงกลางนี่แหละครับเพื่อนๆมันจะปาดยากหน่อยครับ มันจะเหนียวเหนียวครับผม แต่ว่าเวลาเราทำไปขายแล้วขายโคตรดีเลยครับเพื่อนๆ เรียบร้อยแล้วครับผม เวลาใส่กล่องมามันจะออกมาดูดีมากครับผมเดี๋ยวผมจะมาใส่กล่องให้ดูครับ ครับ เอาปังโลของเรา ใส่กล่องได้เลยครับเพื่อนๆ มัน ครับ เราใส่ออกมามันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆ ครับ แล้วเราก็ทำการปิดฝากล่องเลยครับเพื่อน นี่ครับ ครับเดี๋ยวเราก็ เทปกาวติด นิดนึงครับ เสร็จเรียบร้อยครับเพื่อนๆ ปังโลสังขยาใบเตยของเราครับ นำไปทำขายตลาดนัดหรือขายส่งได้เลยครับเพื่อนๆเพียงชิ้นละยี่สิบบาทเท่านั้นครับ แล้วเราไปติดโลโก้สักนิดหนึ่งนะครับชื่อร้านชื่ออะไรของเพื่อนๆนะครับติด มันจะออกมาดูดีและดูสวยมากเลยครับเพื่อนๆกินอร่อยด้วยครับขายดีครับไปส่งตามร้านชำเราส่งเพียงชิ้นละสิบเจ็ดบาทนะครับให้แม่ค้าตามร้านชำเขาขายชิ้นละยี่สิบครับขายดีมากครับ ครับ เชฟไก่ดูดนิ้ว เดี๋ยวผมจะมาทำให้มัน หมดเลยนะครับ สามกล่องครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วครับเพื่อนๆปังโลสังขยาใบเตยของเราครับ เชฟไก่ดูดนิ้วครับ โลสูตรนี้ขายโคตรดีเลยนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆท่านไหนดูคลิปนี้จบแล้วก็ขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ผมจะมีไอเดียดีๆแบบนี้มาบอกเพื่อนๆอยู่เรื่อยๆครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่ติดตามรับชมครับผม สวัสดีครับ เชฟไก่ดูดนิ้วครับ แล้วพบกันใหม่ คลิปหน้าครับผม